สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิดสิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกให้ฟังต่อเนาะค่ะเนาะเป็นคดีชมพู่คือเก่าเด้อค่ะเด้อ อ่าสำหรับบ้านกกอกตอนนี้เนาะค่ะเนาะกับเกิดมีเกิดก็ว่าไงว่าวุ่นวายเกิดขึ้นนะพี่น้องค่ะเนาะเพราะคดีมันทันได้จบบ่ทันได้แล้วว่าพี่น้องค่ะสำหรับข่าวเกี่ยวกับคดีมื้อนี้ก็มีคืบหน้าอยู่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิเสนอตอนว่ากกอกเดอะซีรีส์ภาคสองเด้อค่ะเด้อเป็นหยังจังหมายเป็นภาคสองว่าภาคแรกจบไปแล้วแม่นบ่ตอนนี้คือว่าไงภาคสองกำลังสิเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเสนอเป็นตอนแรกค่ะพี่น้องค่ะตอนแรกคือว่าไงว่า เมื่อนี้นะพี่น้องคะเจ้าหน้าที่สภ.กกตูมเนาะค่ะเด้อเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะสภ.กกตูมพี่น้องคะได้ อ่านำตัวอ่า ได้นำตัวพยานนะพี่น้องคะพยานหกท่านเนาะค่ะเนาะเสนอตอนแรกเด้อค่ะเด้อนี่ อ่าสภ.กกตูมเนี่ยนะพี่น้องคะเจ้าหน้าที่ได้นำตัวพยานหกคนเด้อค่ะเด้อไปอ่าเข้าห้องจับเท็จเนาะค่ะเนาะห้องเข้าเครื่องจับเท็จนะพี่น้องคะอยู่ปทุมธานีแม่นบ่อ่านั่งรถตู้ไปเด้อค่ะเด้อไปนำกันหกคนเนาะค่ะเนาะหกอ่าพยานนะพี่น้องคะพยานปากเนี่ยแหละเนาะหกคนว่าที่นี่มีพระใดแน่ มีพระอาจารย์บุญมาเด้อค่ะเด้อคือเฮารู้มาแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะพระอาจารย์บุญมาเราเคยให้การเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของลุงพลแม่นบ่พี่น้องค่ะเนาะพระอาจารย์บุญมาวัดผู้พระเอกเนาะค่ะเนาะพวกเจ้าก็คงจะรู้เออแล้วก็ผู้ใดผู้ที่สองพี่น้องคะเป็นพ่อแบมนะพี่น้องคะพ่อแบมนี่เป็นพยานที่เห็นลุงพลอยู่สวนยางเวลาเก้าโมงเนาะค่ะเนาะก็ต้องเอาเฮาก็ต้องตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาไปเข้าห้องจับเท็จเพื่อจะได้โปร่งใสนะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะ คนที่สามเนี่ยคือกล้วยเจ๋งเป็นไผเด็กน้อยพี่น้องคะเป็นอ่าลูกของอ่าผู้ช่วยเสริมเนาะค่ะเนาะเออนั่นแหละพี่น้องคะเป็นน้องเนาะเออ น้องคงจะไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จเนาะค่ะเนาะขอแค่ไปให้ปากคำอย่าคิดคิดว่าเพราะน้องเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะเออนั่นละ คนที่สี่ก็เป็นนางดอนเด้อค่ะเด้อเนาะนางดอนก็เป็นพยานตัวสำคัญคือกันค่ะพี่น้องค่ะ อ่าผู้ที่ห้ากับที่หกเป็นบ้านกกตูมกับพี่น้องบ้านกกตูมที่ ในพยานหนึ่งในคนนั้นเนาะเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่ว่าเห็นคุณลุงนะพี่น้องค่ะแล่นลงเขาแม่นบ่นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ต้องตำรวจก็ต้องรู้ว่าเจ้าหน้าที่ต้องเอาเข้าห้องจับเท็จคือกันว่าพี่น้องคะเครื่องจับเท็จแม่นบ่ก็จะได้ฮู้นะพี่น้องคะว่าผู้ใดให้กี่ข้อให้การจริงให้การเท็จแบบใดก็ต้องสืบสวนให้มันอ่ากระจ่างโปร่งใสแม่นบ่พี่น้องคะส่วนเฮาเป็นผู้ชมเนี่ยเนาะพี่น้องคะเฮาก็ต้องพิจารณานำกันนี่ดีๆเด้อค่ะเด้อถึงว่าเฮาสิบ่ชอบลุงพลก็ตามหรือว่าบ่ชอบแม่ชมพู่ก็ตามหรือว่าชอบไผฮักไผก็ตามเนาะค่ะเนาะเรื่องเกี่ยวกับคดีน่ะมันบ่แม่นเรื่องส่วนตัวเด้อค่ะเด้อคือแยกแยะออกเนาะส่วนตัวสมมุติว่าพวกเจ้าบ่ชอบลุงพลแม่นบ่มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นเรื่องคดีเฮาก็มามุ่งหวังแต่เรื่องคดีก่อนเนาะค่ะเนาะสมมุติว่าเป็นผู้ร้ายเป็นไผน่ะพี่น้องคะเป็นได้ทั้งหมดเนาะค่ะเนาะเฮาก็ว่าง่ายว่าอ่าใส่พิจารณาด้วยความไตร่ตรองจักนิดนึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรื่องส่วนตัวนี่ยายกิจสิบ่ห้ามพวกเจ้าดอกว่าพวกเจ้าคิดจังไดเพราะว่าแล้วแต่นะพวกเจ้าฮักไผชอบไผก็แล้วแต่แม่นบ่นี่ยายกิจบ่ได้ห้ามนะค่ะเด้อแต่ว่าเรื่องคดีก็ต้องละเอียดจักนิดนึงเนาะค่ะเนาะใส่ใส่คิดนิดนึงนะประมาณนั้นละเออเออเรื่องคดียายกิจก็บ่อยากไปก้าวก่ายปานใดเนาะค่ะเนาะเออประมาณนั้น หนึ่งในนั้นก็คือ <coughs> ที่ว่าแล้วฟังนั่นเนาะค่ะเนาะเป็นพยานที่ว่าเห็นคนลุงพลนะพี่น้องค่ะแล่นลงมาภูเขาแม่นบ่แต่ว่าลุงพลเราก็ให้การกับตำรวจไว้แล้วเนาะพี่น้องค่ะให้ปากคำไว้แล้วว่าเราบ่เคยเห็นพยานคนนี้ที่เห็นเห็นสวน เห็นสวนทางกันแล่นลงเขานะพยานเห็นนั่นแหละแล้วแล่นลงแม่นบ่นั่นล่ะลุงพลเราก็บอกว่าบ่ได้เห็นนะพี่น้องค่ะเนาะทั้งๆที่อ่าลุงพลก็ให้ให้ปากคำไว้แล้วว่าบ่ได้เห็นพยานคนนี้แต่ว่าตำรวจก็ต้องเอาไปเพื่อเพื่อหยังเพื่อความโปร่งใสเนาะค่ะเนาะโปร่งใสทั้งสองฝ่ายประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับอ่า อ่าพยานผู้แลนลงเขานะพี่น้องค่ะแล้วมาเว้าเรื่องเรื่องพระอาจารย์พี่น้องค่ะมันยืนยันไทม์ไลน์มาพี่น้องค่ะของลุงพลเนี่ยพระอาจารย์ก็มีส่วนเนาะค่ะเนาะมีส่วนสำคัญนี่ล่ะพระอาจารย์ก็ยังยืนยันคำเว้าคำเดิมเนาะค่ะเนาะถึงว่าไปเข้าห้องจับเท็จกับจับหยังก็ซ้ำเครื่องจับเท็จก็ซ้ำพระอาจารย์บอกว่าบ่ติตื่นเต้นดอกเพราะว่าพระอาจารย์ก็สิเว้าตามที่ ได้ยินตามที่ได้สนทนากับลุงพลนะพี่น้องค่ะสนทนาเรื่องหยังเรื่องไทม์ไลน์ อ่าพอพระอาจารย์บุญมาบอกว่าลุงพลบอกว่า กะจะเฝ้ามารับพาพ่อจะเฝ้าไปหาน้องชมพู่นะพี่น้องขามันบ่น้องชมพู่หายเนี่ยละเออนั่นละพระอาจารย์บอกประมาณนี้อย่างนี้แบบนี้แต่ลุงพลเราก็บอกว่าบ่ได้บอกแบบนี้เนาะค่ะเนาะเราไปให้ปากคำไปแล้วนะเราก็เคยมาบอกพระอาจารย์แล้วว่าพระอาจารย์จำผิดว่าพระอาจารย์จำทำร้ายผิดแล้วก็จำคำเว้าผิดนะเนาะแต่ว่าพระอาจารย์ยังยืนยันว่าบ่จำผิดเว้าคำเดิมก็สิเว้าแบบนี้เนาะค่ะเนาะประมาณนี้ครับเรื่องนี้เฮาก็ พิจารณากันเนาะค่ะเนาะเออ แล้วบัดทีนี้กรณีของพ่อแบมพี่น้องค่ะพยานก็สำคัญเด้พ่อแบมแม่นบ่ พ่อแบมเราก็บอกว่าบ่ตื่นเต้นพี่น้องค่ะเราก็สิให้ปากคำดังที่เราเห็นเนาะค่ะเนาะพ่อแบมเรายังยืนยันว่าเราเห็นลุงพลเก้าโมงเรื่องเรื่องพี่น้องค่ะเนาะอันนี้เฮาก็พิจารณาทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะเนาะแต่ลุงพลก็บอกว่าเห็นพ่อแบม ช่วงอ่าเจ็ดโมงเนาะค่ะเนาะที่เฮาฟัง ฟัง อ่า อ่าคลิปเก่าๆของยายกิจนะพี่น้องค่ะแม่นว่ายายกิจเคยว่าว่าลุงพลเนี่ยเราก็ให้ปากคำแม่นบ่เราว่าเราเห็นพ่อแบมอยู่สวนยางนี่เจ็ดโมงแม่นบ่ประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าพ่อแบมมื้อนี้เรายืนยันคำเดิมว่าเห็นเก้าโมงเด้อค่ะเด้อเก้าโมงกว่าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเก้าโมงนี่ละเออ สำหรับเรื่องประเด็นหรือพยานสำคัญเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับที่แบบว่าว่าง่ายว่า อ่า อ่าเจ้าหน้าที่กกตูมพาพยานนะพี่น้องค่ะไป เข้าเครื่องจับเท็จอยู่ปทุมเนาะค่ะเนาะประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะเฮาก็มาคอยติดตามไปนำกันนะคะเรื่องคดีเรื่องคดีเฮาก็ต้องแบบว่าฟังทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาบ่แม่นผู้ตัดสินนะพี่น้องค่ะเฮาบ่แม่นตำรวจแม่นบ่เรื่องคดีนะเฮาบ่แม่นตำรวจคือให้ตำรวจเขาตัดสินคดีนี้แม่นบ่พี่น้องค่ะเกี่ยวกับเรื่องคดีชมพู่นะเพราะว่าให้ให้ตำรวจตัดสินเพราะเฮาบ่รู้เนาะค่ะเนาะบัดนี้ส่วนของเรื่องส่วนตัวเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเรื่องคดีจบไปแล้วเด้อค่ะเด้อ <coughs> คดีจบไปแล้วเนาะสำหรับว่าข่าวคดีเนาะค่ะเนาะจบไปแล้วบัดนี้สิมาเว้าเรื่องส่วนตัวเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะบัดนี้เรื่องส่วนตัวของลุงพลเด้คือแล้วแต่พวกเจ้าพิจารณาเอาเองเด้อเพราะว่าเรื่องคดีส่วนเรื่องคดีเนาะค่ะเนาะอันนี้เรื่องส่วนตัวนี่ว่าง่ายว่า ตอนนี้บ้านกกอกกำลังวุ่นวายบ่พี่น้องค่ะวุ่นวายเรื่องหยังวุ่นวายเรื่องยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะพออยู่บ้านกกอกเยอะนะพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้ลุงพลแล้วก็สั่งนะพี่น้องค่ะให้ถ่ายทอดตั้งแต่สิ่งดีๆออกไปที่สิ่งบ่ดีแม่นบ่แล้วก็ไปว่าไงว่าเบื้องหลังเนี่ยหามไปถ่ายทอดแม่นบ่พี่น้องค่ะห้ามให้สัมภาษณ์แม่นบ่แล้วถามมายายกิจฮู้ได้จังไดนะพี่น้องค่ะมีช่องยูทูบเบอร์ช่องนึง ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากบ้านกกอกแล้วว่าพี่น้องขาเพราะว่าลุงพลเนี่ยเรียกเขาไปตักเตือนพี่น้องขาเรียงเกี้ยวกับให้อ่าให้สัมภาษณ์กับอ่ากับนักข่าวนะพี่น้องขาแล้วก็สอบทายทอดที่แบบว่าเรื่องเรื่องเล่าวที่ว่าไงว่าเรื่องเล่าวของเราอยากทายนะพี่น้องขาเรื่องคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยเนาะอยากทายมันไปบ่ตรงใจกับลุงพลบ่ลุงพลเราบ่อยากให้ทายแบบสั้นนะพี่น้องขาอยากทายแต่เรื่องดีๆนะเรื่องที่แบบใดแบบว่ามันเกี่ยวภาพพจน์ลบของลุงพลนี่บ่ให้ทายนั่นล่ะก็ได้เลยเรียกน้องคนนี้ไปตักเตือนเนี่ยล่ะน้องคนนี้เลยแบบว่าบ่บ่สบายใจที่อยู่บ้านกกอกต่อไปน้องก็เลยแบบว่าไงสิเดินทางกลับไปบ้านเนาะค่ะเนาะว่าว่าว่าไงว่าบ้านลุงพลหรือบ้านกกอกตอนนี้มันบ่น่าอยู่คือเก่าแล้วนะพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะสำหรับความรู้สึกของน้องยูทูบเบอร์ช่องนี้เนาะค่ะเนาะอ่าว่าโดนไปตักเตือนนะพี่น้องค่ะก็คือว่าไงว่าอ่าคือจังคุณประถอนแล้วออกเราอ่าออกมาไล่สดว่าพี่น้องค่ะว่าให้เบิ้งคนนี่เบิ้งข้างหลังน้ำพร้อมบ่แม่นเบิ้งแตหน้าจอนะพี่น้องค่ะแม่นบ่ให้เบิ้งเบื้องหลังพร้อมเรื่องสหายของเราแม่นบ่อันนี้เคยมีประเด็นมาแล้วแม่นบ่พี่น้องค่ะเกี่ยวกับอ่าลุงพลแม่นบ่ภาพพจน์ของอ่าชื่อเสียงตอนนี้นะพี่น้องคะเราก็เราบ่ให้สัมภาษณ์สื่อแม่นบ่พี่น้องคะก็ให้สัมภาษณ์แต่ช่องยูทูบเบอร์แม่นบ่กับเราว่าไงว่าเราควบคุมสื่ออยู่บ้านของเราได้นะพี่น้องคะว่าถ้าสมมุติว่าสื่อคนใดบ่ให้ความร่วมมือแม่นบ่เราก็บ่ให้อยู่หรือว่าเราก็เรียกไปตักเตือนนะพี่น้องคะอันนี้มันก็บ่ได้สมควรเนาะเพราะว่าลุงพลบ่มีอิทธิพลปานนั้นเพราะสิเลือกผู้ใดไปตักเตือนแม่นบ่พี่น้องคะมันบ่ถูกต้องแม่นบ่เขาเสนอมุมมองอะไรเรื่องของเขาเนาะพี่น้องคะส่วนว่าเฮาบ่บ่ทำเป็นคือเขาว่าบ่พี่น้องคะส่วนว่าเฮานี่บ่เป็นคือเขาว่าแม่นบ่ลุงพลก็ต้องออกมาตอบโต้หรือออกมาอ่าคือเนี่ยพี่น้องคะออกมาตอบโต้หรือออกมาอันอ่าแถลงที่ละแม่นบ่พี่น้องคะว่ายูทูบเบอร์ช่องนั้นช่องนี้ว่าว่าแม่นความจริงตัวตนผมเป็นจังซี่ก็ต้องมาแถลงแม่นบ่พี่น้องคะอันนี้ลุงลุงพลแล้วอ่าเป็นการมาเลือกช่องนี้ไปตักเตือนนะพี่น้องคะเนาะไปตักเตือนแล้วก็ได้น้องก็ไปออกง่ายว่าบ่อยากอยู่บ้านกกอกต่อไปแม่นบ่ก็เลยสิได้ออกเดินเดินกระทั่งกลับบ้านนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะว่ามันบ่ได้อยู่ว่าบ่น่าอยู่ดังเดิมเออประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะส่วนว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนบ่นะพี่น้องคะชาวบ้านก็เดือดร้อนนี่พี่น้องคะยูทูบเบอร์อยู่เยอะเกินไปแม่นบ่ชาวบ้านก็บอกว่าชีวิตมันบ่เป็นอิสระต่อไปแล้วนะพี่น้องคะบางยูทูบเบอร์บางท่านก็ไปถ่ายทำชีวิตที่ว่าเขาบ่อยากให้ถ่ายทำแม่นบ่พี่น้องคะประมาณนี้เนาะเออสำหรับบ้านกกอกเออบ่น่าอยู่ดังเดิมสำหรับความรู้สึกของช่องยูทูบเบอร์ช่องนึงเนาะค่ะเนาะแล้วก็หลายช่องแล้วกับพี่น้องคะที่ออกมาแม่นบ่พี่น้องคะบ่แม่นมีแต่ช่องเดียวดอกพูดถึงว่าเนาะแล้วบัดทีนี้ส่วนว่ายูทูบเบอร์บ้านลุงพลน่ะนะพี่น้องคะแม่นบ่ก็ต้องอ่าว่าง่ายว่าก็ต้องถ่ายภาพให้อ่าออกมาให้คนเบิ่งทั้งสองมุมมองบ่พี่น้องคะทั้งสองฝ่ายแม่นบ่บ่แม่นที่ถ่ายทอดแต่ฝ่ายเดียวๆแม่นบ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับว่ามื้อนี้ข่าวคืบหน้ามันก็ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าเรื่องส่วนตัวเนาะแล้วบัดนี้อีกเรื่องนึงพี่น้องคะเรื่องส่วนตัวกันในเรื่องฟ้องนะพี่น้องคะอันนี้บ่แม่นฟ้องเกี่ยวกับคดีเด้อค่ะเด้อเรื่องฟ้องส่วนตัวแม่นบ่สำหรับคุณนำอ่าคุณหมอปลาเนาะค่ะเนาะคุณหมอปลาท่านก็สิรอลุงพลเด้อค่ะเด้อเรื่องว่าอันเครื่องดักฟังนี่นะถ้าลุงพลบ่ไปแจ้งอ่าความมื้อวันอาจารย์แม่นบ่พี่น้องคะมื้ออื่นนี่เนาะมื้อวันจันทร์ ท่านหมอปลาก็อาจจะไปแจ้งความพี่น้องค่ะมื้อวันอังคารเด้อค่ะเด้อเรื่องกล้องเรื่องเครื่องดักฟังแม่นบ่เพราะท่านหมอปลาอยากฮู้นะพี่น้องค่ะว่าผู้ใดเป็นเจ้าของต้องรอลุงพลก่อนถ้าวันจันทร์ลุงบ่ไปแจ้งความมื้อวันอังคารท่านหมอปลาก็สิไปแจ้งเด้อค่ะเด้อประมาณนี้เนาะส่วนคุณอุ๊บพี่น้องค่ะสิไปแจ้งความคุณอ่าลุงพลอันนี้เรื่องส่วนตัวเนาะค่ะเนาะบ่แม่นเกี่ยวกับคดีเด้เรื่องส่วนตัวค่ะพี่น้องค่ะถ้าสมมติว่ามื้อวันจันทร์คุณอุ๊บบ่ไปแจ้งนะก็อาจจะเป็นมื้อวันอังคารไปแจ้งพร้อมกันกับคุณหมอปลาก็ได้เนาะค่ะเนาะไปแจ้งลุงพลเรื่องเอาภาพคุณน่ะอุ๊บ อ่าไปเปิดอ่าไปว่าไงว่าไปหากินเปิดบัญชีบริจาคนะพี่น้องค่ะเอารูปเราไปใส่น้ำนั่นละก็สิแกล้งประเด็นนี้เนาะค่ะเนาะถ้ามื้อวันจันทร์บ่เห็นเราไปแกล้งก็สิเป็นวันอังคารพร้อมหมอปลาประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับว่าเอานี่ว่า แกล้งความเรื่องส่วนตัวเนาะค่ะเนาะเรื่องแม่โสระพีนะพี่น้องค่ะกะสิเป็นประเด็นแกล้งความคือกันเนาะเออนั่นแหละพี่น้องค่ะคุณอัดเนาะกะสิไปแกล้งมันบ่พี่น้องประมาณนั้นละเรื่องประเด็นแม่โสระพีอันนี้ประเด็นส่วนตัวเด้อค่ะเด้อมันไม่ได้เกี่ยวกับคดีเนาะค่ะเนาะแม่โสระพีแม่ไม้เนี่ยนะต้นไม้เนี่ยนะพี่น้องค่ะเนาะ ว่าลุงพลมีครอบครองนะอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเออประมาณนี้เด้อค่ะเด้อส่วนตัวกับคดีคนละอย่างเด้อค่ะเด้อแยกแยะออกเนาะค่ะเนาะส่วนตัวเนี่ยไผสิไปแกล้งผู้ใดก็ตามเพิ่นแม่นบ่พี่น้องค่ะอันนี้คือแล้วแต่เพิ่นเฮาอ่ะก็ก็ฟังตามไปประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เรื่องส่วนคดีนะพี่น้องค่ะที่ว่าหกผู้อ่าพยานนะพี่น้องค่ะที่เจ้าหน้าที่อ่าสภ.กกตูมเอาไปเข้าเครื่องจับเท็จมื้อนี้เห็นบ่พี่น้องค่ะเนาะนั่นละเฮาก็มาพิจารณากันดีๆเด้อค่ะเด้อเฮาก็ต้องเว้าไว้หูฟังหูเนาะเพราะว่าเนื่องตำรวจเพิ่นบ่ทันได้มาแถลงอีหยังนะพี่น้องค่ะเรื่องว่า อ่าอิหยังเป็นอิหยังนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ฟังแต่อ่าเฮาฟังแต่อ่าเรื่องอ่าคดีนะพี่น้องค่ะเฮาฟังแต่อ่าในข่าวแต่ออนไลน์แม่นบ่พี่น้องค่ะในข่าวแต่แต่โลกออนไลน์แม่นบ่เฮาบ่ได้ฟังข่าวกับตำรวจแม่นบ่เฮาก็ต้องพิจารณาเนาะค่ะเนาะเรื่องคดีเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะพี่น้องค่ะเฮาต้องฟังดีๆเนาะค่ะเนาะเป็นสองตอนที่ยายกิจเว้าเด้อค่ะเด้อเรื่องคดีต่อช่วงเรื่องคดีอันนี้เรื่องส่วนตัวที่เขาจะไปฟ้องกันนะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เรื่องของส่วนตัวเนาะค่ะเนาะอ่าว่าเรื่องส่วนตัวลุงพลจะโดนฟ้องบ่มีเนาะค่ะเนาะมีแท้พี่น้องค่ะเนาะมีแท้หมอปลาก็สิฟ้องเรื่องดักฟังพี่น้องค่ะแม่นบ่คุณอุ๊บก็สิฟ้องเรื่อง อ่าเอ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 ารูปภาพเราไปหากินนะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็เรื่องแม่โสระพีเนาะค่ะเด้อแล้วก็เรื่องอ่า เรื่องอ่าอิหยังกับพี่น้องค่ะเรื่องภาษีพี่น้องค่ะเนาะก็จะโดนประมาณนี้เนาะค่ะเนาะส่วนเรื่องคดีก็เอาไว้ให้ตำรวจพิจารณาเนาะค่ะเนาะก็รอฟังนำกันเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะเจอกันในไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกคนน่ะ อ่าพิจารณาด้วยความไตร่ตรองเด้อค่ะเด้อเรื่องคดีเนาะค่ะเนาะแยกแยะออกเรื่องส่วนตัวแล้วแต่พวกเจ้าอย่ากินบ่ขอก้าวก่ายเนาะค่ะเนาะเออสรุปอ่าคลิปนี้นะค่ะเด้อมาสรุปว่า เดอะซีรีส์บ้านกกอกภาคสองกำลังเริ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะภาคสองตอนแรกพี่น้องคะตอนแรกคือตอนนี้คือว่าไงว่าตำรวจสภ.กกตูม เจ้าหน้าที่เอาผู้ พยานนะพี่น้องคะเอาพยานนี่แหละไปเข้าห้องจับเท็จหกท่านเนาะค่ะเนาะเออนั่นแหละพี่น้องคะก็มีพระอาจารย์เราให้ฟังแล้วเกี่ยวกับไทม์ไลน์เออหมอแบมก็เกี่ยวกับไทม์ไลน์แล้วก็หนึ่งในหกคนก็เกี่ยวกับที่ว่าเห็นคุณลุงพลแลนมาจากภูเขาเนาะค่ะเนาะแต่ลุงพลเราก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าบ่เคยเห็นสำหรับฝ่ายลุงพลเนาะสรุปของฝ่ายลุงพลว่าบ่เคยเห็นคนนี้บ่เคยเห็นที่แลนสวนกันลงเขาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทำร้ายของพระอาจารย์ก็ผิดอ่าลุงพลก็ว่าพระอาจารย์จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ส่วนพ่อแบมก็ว่าจำจำจำวันหรือจำวันบ่ได้เออประมาณนี้เนาะลุงพลเราเคยให้อ่าปากคำไว้ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะสรุปของอันนี้เนาะคือว่าไงว่าเอาหลักฐานมาสู่มาเปิดเผยกันฟังเนาะค่ะเนาะเออแล้วมาสรุปของเรื่องส่วนตัวเนาะค่ะเนาะว่าลุงพลโดนฟ้องบ่ มีเด้อค่ะเด้อหมอปลาทันว่าถ้ามือวันจันทร์ถ้าถ้าคุณลุงพลบ่ไปฟ้องเรื่องอ่ะ เครื่องดักฟังนี่นะเมื่อวันอังคารหมอปลาท่านก็จะไปแจ้งความเนาะค่ะเนาะแจ้งความเองเพราะท่านอยากรู้ว่าผู้ใดเป็นคนทำเรื่องนี้เกิดขึ้นมาให้หมอปลาได้รับชื่อเสียงเสียหายเนาะค่ะเนาะเออแล้วก็ส่วนคุณอุ๊บก็สิไปแจ้งคือกันพี่น้องค่ะถ้าบ่เป็นวันจันทร์กับมื้อวันอังคารไปพร้อมหมอปลาเรื่องคุณลุงพลเอารูปเล่านะพี่น้องค่ะไปหากินแม่นบ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะส่วนแม่สุรภีนี่โดนแท้เนาะค่ะเนาะอ่าเรื่องอ่าข้อหามีอ่าไม้มาครอบครองเนาะค่ะเนาะถ้าสมมติว่าไม้บ่แม่นเรื่องเรื่องจริงนะพี่น้องค่ะถ้าว่าไม้บ่แม่นอ่า อ่าแม่ตะเคียนแม่นบ่ถ้าแม่นต้นตะเคียนก็อาจจะโดนข้อหาเรื่องอ่าหลอกลวงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเป็นข่าวเออสำหรับลุงพลอาคิดว่าอ่าบ่ได้รับความบริสุทธิ์หรือบ่ได้รับความอ่าถูกต้องแนวใดก็ลุงพลก็ขอมาแก้ข่าวเองเด้อค่ะเด้อสำหรับอันนี้มันเป็นมันเป็นข่าวเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเออสำหรับลุงพลว่าอ่าบ่ถูกต้องก็มาแก้เอาเองเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับเดอะซีรีส์บ้านกกอก ภาคสองตอนแรกพี่น้องค่ะก็เฮามาติดตามไปนำกันอีกเนาะค่ะเนาะเจอกันในไลฟ์สดค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ